รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรายามค่ำคืนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กชวนคุย
ชวนคุย
เราก็คุยกันเรื่องขายตรงกันมาหลายๆอาทิตย์ละ
ครับ ใช่
ยังไม่หมดอ่ะยังไม่จบอ่ะใช่ค่ะ
มีประโยชน์จริงๆนะ หลายๆคนโทรมาบอกนะครับเฟซบุ๊กมาบอกว่าอุ้ยฟังดูรายการนี้แล้วแบบว่า
ใช่ค่ะ ชอบมากชอบมาก
เอาไปได้แนวคิดใหม่นะ
ใช่หรือว่า
เริ่มสนใจที่อยากจะทำธุรกิจขายตรง
ถ้าหมดขายตรงแล้วเนี่ย ถ้าคนไหนที่อยากจะให้เรามานำเสนออาชีพอื่น ๆบ้าง
ประเด็นอื่นๆก็มีนะครับ
ก็มีวันนี้ก็มีผู้รู้หรือกูรูนี่แหละมาไขปัญหาให้กับเราก็คือท่านดร.นพรุตเวชกุลค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ
อ๋อครับผมครับผมสวัสดีครั
ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บเจอกันอีกแล้วนะ
ครับสวัสดีท่านผู้
ค่ะ
ครับ
ชมครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวมีปัญหามาถามแน่นอน
ครับผม
โอ้
เตรียมตัวหรือยังครับ
<laughs> ครับ โอ้โหนะถามสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันไปเรื่องของ
ครับ
ใครบ้างที่จะมาทำขายตรง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
ใช่
นะครับอาทิตย์นี้มีคำถามอีก
นะครับ
มีคำถามอีก
มีคำถามแต่
ครับผมพร้อม
แต่
พักสักครู่เดียวครับ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ทุกคนเนี่ยตอนนี้กำลังคิดติดชาร์จคำถามนี้
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าคน
อืม
ครับ
ที่มาก่อนเนี่ยทำขายตรงแล้วจะรวยก่อน
อือหือ
อืม
มาทีหลังก็ไม่
อ่า
จะไปรวยได้ยังไง
รวยจะไปรวยได้ไงก็คือผลัก
เออจริงๆ
ครับ
แต่ดันแต่
จริง
อ่า
ให้คนทุกคนรวยใช่ไหมอาจารย์
ๆเออผมก็คิดสมมุติว่าผม้มาสมัครตอนเนี้ยบริษัทเนี้ยมีอายุมา
โอ
นานละ
11
ครับ
แล้วผม
12 ปีละอะไรเงี้ย
ผมเข้าเพิ่งเข้าวันเนี้ย
ครับ
ผมจะไปทำทันเขาเหรอครับผม
หาใคร คนไม่หมดประเทศแล้วเหรอเนี่ย
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยเป็นคำถามที่ฮิตมาก
เออ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับคนในวงการขายตรงเองก็ยังถามกันเองเลย
ถาม
ค่ะ
โอ้ยบริษัทนั้นบริษัทนี้มันเปิดมาตั้งนานแล้ว
ไหมครับถาม อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเข้าไปทีหลังไม่ทันแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
<laughs> ก็คนขายตรงเองก็บางทีก็ยังไม่ได้ปักหลักค่ายไหนแน่นอน
ครับ
ค่ะ
แต่ก็เกี่ยงกันว่าใครไปก่อนรวยก่อนใครไปทีหลังก็
เออเขาชอบพูดกันอย่างนี้ครับ
จริงๆแล้วนะครับอาชีพอะไรมันก็รวยได้ทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่อยู่ที่ทำจริงหรือไม่จริง
อืม
ครับ
นะครับทีนี้ขายตรงเนี่ยมันก็เหมือนอาชีพหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่น่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
การค้าการขายมันทำให้มีการ ได้ผลกำไรใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ก็โอเคนะครับคนมาก่อนนะเขามาก่อนเขาก็ได้เริ่มต้นก่อน
ค่ะ
แต่ถามว่าเริ่มต้นก่อนนะครับมีโอกาสสำเร็จก่อนไหม
ครับ
สำเร็จก่อนแน่นอนถ้าทำจริง
ครับผมอืม
แต่ถ้าทำไม่จริงล่ะสำเร็จไหมก็ไม่สำเร็จ
อื
อืม
การจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมันต้องศึกษาเรียนรู้และทุ่มเทอย่างเอาจริงเอาจัง
ม
ครับ
ค่ะ
ใส่ใจแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะปัญหาชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราแก้ได้ก็เท่ากับว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่านไปทีละข้อทีละเปราะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มาก่อนมีโอกาสแก้ก่อน
อ๋อ
เออ
มีโอกาสทำก่อน
ครับผม
ค่ะ
ก็สำเร็จก่อน
อืม
แต่ถามว่ามาทีหลังเราจะได้อะไร
ค่ะ
มีสิทธิ์ไหม
นะครับ
มีสิทธิ์ไหม
ธุรกิจขายตรงเนี่ยเราก็ต้องดูว่าธุรกิจนั้นๆ
ครับ
เป็นธุรกิจระยะยาวหรือระยะสั้น
อืม
อืม
นะถ้าระยะยาวเป็นยังไงนะบริษัทจะต้องมีอุดมการณ์มีความมั่นคงมีความพร้อม
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักงานเรื่องของสาขา
ครับ
ค่ะ
เรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์มันมีไหมถ้ามีมันพร้อม
อืม อืม
นะครับสองดูสินค้าสินะจำเป็นต้องกินต้องใช้ใช้แล้ว
ค่ะ
ครับ
หมดไปซื้อซ้ำอีกไหม
คุณภาพ
คุณภาพเป็น
อืม
อืม
ยังไงซื้อแล้วประทับใจพึงพอใจไหม
ครับ
อืม
ราคาเป็นยังไงจะทำตลาดระยะสั้นหรือระยะยาว
ครับ
นะครับก็ถ้าสินค้ามัน เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องกินต้องใช้และได้คุณภาพและสามารถที่จะทำราคาแข่งขันกับในท้องตลาดได้
ค่ะ
ครับ
นะครับคนก็ต้องกินต้องใช้ตลอดเวลามันก็เป็นสินค้าที่จะทำระยะยาวได้
อืม
ค่ะ
ครับผม
ส่วนดูเรื่องแผนการตลาดแผนการตลาดที่ดีบริษัทที่ดี คนมาทีหลังก็สามารถประสบความสำเร็จก่อนคนมาก่อนได้
อืม
ถ้าคนมาก่อนช้าต้วมเตี้ยม
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าแซงกันได้ครับ
โอ
อ๋อเอาละครับ
เลยเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ใช่
นะก็เป็นคำตอบในช่วงนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันต่อนะครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
เพราะเมื่อกี้ยังค้างคากันอยู่ว่า
ครับ
ใครจะมาก่อนหรือมาหลังก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ก็ แซงกันได
ครับผม้
มันอยู่ที่นโยบาย
อยู่ที่บริษัทความพร้อมของบริษัท
ใช่ค่ะ
ครับ
สินค้าแผน
ค่ะ
ครับผม
และสำคัญที่สุดอยู่ที่คนทำครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนมาก่อนไม่เสียเปรียบคุณมาทีหลังแย่เหรอคะในเมื่อมันแซงกันได้อะเอา
สมมติบางคน อยู่10 ปีเพิ่งประสบความสำเร็จ
เออ ใช่แต่อันนี้
โอ้โหรุ่นน้องมา
แต่บางคนรุ่น
มาปีเดียว
แรง
หลังมา2ปี
เออ
ปีเดียว
ครับ
ขึ้นตำแหน่งเดียวกัน
แซงขึ้นไปแล้ว
ครับ
อย่างนี้
รุ่นน้องมาแรง
เสียเปรียบไหม
เสียเปรียบ
ไม่ใช่ขึ้นตำแหน่งเดียวกันด้วยนะแซงเลย
แซงเลย
นะแซงเลยทีนี้ถามว่าคนมาก่อนก็เสียเปรียบสิอย่างเงี้ย
ค่ะ
พ่อทีมแม่ทีมมีหน้าที่ช่วยลูกทีมให้สำเร็จ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าลูกทีมสำเร็จนะครับจนกระทั่งได้ตำแหน่งได้ยศสูงกว่าพ่อสมมติอย่างนี้นะมันก็น่าจะดีนะ
ครับครับ ใช่ไหมฮะ
ทีนี้พ่อแม่เนี่ยเป็นยังไงเสียเปรียบไหม
ครับ
นะครับก็คือถ้าแม่ทีมสามารถสร้างลูกทีมให้สำเร็จได้ นะแม่ทีมก็จะได้ประโยชน์จากการที่ลูกทีมนั้นประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็นค่าบริหาร
อื
จากเดิมทีสมมุติเราได้ผลต่างค่าคอมมิชชั่น
ม
ครับ
ค่ะ
นะแต่พอลูกทีมเนี่ยขึ้นไปชนตำแหน่งหรือแซงตำแหน่ง
ครับ
ก็จะเปลี่ยนไปเป็นค่าบริหารเปอร์เซ็นต์ค่าบริหารแทน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับทีนี้แผนการตลาดแบบใหม่เนี่ยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าแบบ binary เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็นะครับ ปกติแล้วนะครับรายได้ก็มาจากค่าบริหารการขายทั้งยอดขายส่วนตัวยอดขายทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับลูกทีมแซงแม่ทีมได้
ครับ
นะครับแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยแซงได้รายได้สูงกว่าแซงได้
ครับ
แต่ผลงานของลูกทีมเนี่ยยังอยู่กับแม่ทีม
อ๋
อ๋อ อันนี้คือแบบใหม่
ไม่เสียหาย
ไม่เสีย
โอ้
ไม่
หาย
โหแบบแผนการตลาดแบบใหม่
เสียหายแต่ถ้าแบบเก่าก็คือเปลี่ยนจากคอมมิชชั่นผลต่าง
ค่ะ
ครับ
ไปเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าบริหาร
โอ
อืม
อันนั้นคือแผนแบบเก่า
้
ครับ
ก็ถือว่ายังไม่เสียหาย
ไม่เสียหายเหมือนกัน
แต่ถ้าแผนแบบใหม่คือนะครับแซงได้ตำแหน่งสูงได้รายได้สูงกว่าได้แต่ผลงานยังอยู่กับฉัน
ครับแซงไปเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ใครทำได้มากกว่าดีกว่าก็ได้เงินเยอะกว่า
ครับ
โอ้โ
ใคร
อืม
ห
ทำได้น้อยกว่าถึงจะมาก่อนก็ใช่ว่าจะได้เยอะกว่าเสมอไปเป็นความยุติธรรมของ
อืม
อื
ระบบธุรกิจ
โอเคโอ้โหเยี่ยมมาก
ม ครับผมแหมเคลียร์เลย
ครับผม
เคลียร์
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมนะใครจะมาก่อนมาหลังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมีแต่ได้ก็ได้ว่าง่ายๆ
ไม่สำคัญ ใช่ค่ะ ช่วยเหลือกันเป็นทีมงานด้วยแท็กทีมกันไปค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณดร.นพรุตเวชกุลมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทเนโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Exact และร้านคุณถิงน้ำตลาดการบินไทยค่ะ
ครับมินิว่าคลินิกสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 5 นะครับนิตยสารลีดเดอร์ไทม์นะครับแล้วก็เพียวเซนเต้บิวตี้แอนด์สปาอาคารเสริมทรัพย์นะครับที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่เราในการถ่ายทำแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพของ
ค่ะ
นีโอไลฟ์ ด้วยนะครับพบกับรายการรัชกับดุ๊กชวนคุยได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเจอเราได้นะครับมาคุยเรื่องราวดีๆให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังใจ จากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อยอมแพ้อ่อนแอสิ้นหวัง จงลุกขึ้นสู้พร้อม